เปิดดิ
ช่องกูอะไม่ใช่มา
ช่อง สวัสดีครับวันนี้จะมาเล่น Let's Play Minecraft อะ
ไป
อันดับแรกต้องตัดไม้อะ
มีเล่นไม้แล้วกูเจริญ อ่าไม้ขาว
เราต้องตัดไม้ให้ดี มือต้องดีมาก ออย
อะ
ไม่ออย
อะไร
ไม่ออยไม่ออย อันดับแรกเดี๋ยวออยตัดไม้ไปนะ
เดี๋ยวเราปรับเสียงเพลงก่อน
เดี๋ยวเราให้ขวานโอ้มีถ้ำด้วย
อ้าวมิวสิกหายอ๋อตรงนี้อ๋อลดเป็น28โอเค ได้ยิน
ได้ยินได้ยิน
<laughs> โอ้โหแหลกแหลก
โอเคสวัสดีวัวน้อย เอาขวานมา
<laughs> โอ้ขำ
เอ้าขาผิด ปะโถ
ครับอะไรกู
ไปครับ <laughs> สลับ
<laughs> เพื่ออะไร
เราจะทำที่ขุดไงลืมวางไม้ โคตรฉลาด
โอ้ เออนั่นแหละฉลาดมาก
โอเคตัดไม้ ตัดไม้ให้ไม่เรียบร้อย
เอาบ้านตรงไหนดีอะ
ไม่รู้เหมือนกันสิ
นั่นเดี๋ยว <laughs> ไม่รู้ทุกอย่าง
นั่นแหละออยไปฆ่าตัวอะไรก็ได้ตัวหนึ่ง ไม่ได้ตัวหนึ่งอะฆ่าหลายตัวเลยฆ่าวัว วัวเยอะ double kill
เอาเนื้อเราไปอีก ไอ้เลว
โอเคได้เนื้อมา5
ทำไมเราตีนี่ไม่ตายวะ เซิร์ฟจะแหลก
มันเป็นอิสระมันโหด
นิดนึง
มาเซิร์ฟแหลกกลัวอะไรอ่ะ
โอ้
ฮะ
<laughs> เราคาบไม้มาสามชนิดเลย
ฮะ
เราคาบไม้มาสามชนิดไม้ขาวไม้ดำไม้โอ๊ก
นั่นแหละโหด เอ้าจะทุบทำไม
กูไปวางข้างล่างไง
เราจะเอาไปเผา
โอ้ยแหลก แบบ
เออวัวตายขวานโคตรแรง
ไม่ไม่ให้สืบพันธุ์เลยไงเนี่ย
ก็เดี๋ยวมันก็โตเองไง
ตรงไหน
เอ้ยเจอฐานขุดก่อน ตอนนี้คุณผู้ชมยังมองไม่เห็น มองบ่เห็น มองไม่เห็น มองบ่เห็น
อาจจะตาดีเอ้ยอาจจะตาทุยอาจจะตาดีเกินก็ได้
ตาดีได้ไงล่ะ อัดคลิปแล้วมันจะดำมาก ดำมืดเลย
โอ้โห เออใช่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 อืมใช่อืม
ต้องทน
<laughs>
เคได้ไฟมาแล้ว นี่เล่นแบบโคตรเร็วอะ
กูเราไม่มีที่ขุดหินนะ
ที่ขุดหินเดี๋ยวเราทำให้ อืม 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 ออยเดี๋ยวอ่ะออยเอาที่ขุดไม้ เอาไปคาบหิน
อ่า
เอาไปทำหิน
<laughs>
ออยเป็นที่อยู่ที่ดีมาก ไม่มีอะไรเลย มันเป็นถ้ำที่แย่
โอ้ขำ เอาหินนะคะที่ขุดหินแล้วก็ เอาไปตกข้างบน
พวกเราต้องทำ achievement ให้ได้ก่อน
คือราคาผิดเราไปคราฟสแลบมาอีกแล้ว
ไอ้ <laughs>
<laughs>
คิดว่าจะมีเหล็กสรุปไม่มี
โอ้โห โคตรเยอะ
อะไร อะไร
setting โอ อุ้ยตก
แหลก
แปะเลย
แหลก แหลก อ้อย
นะ
แหลก
อะไร
ข้างข่าวค้าง
<laughs>
อ้อยแหลก ตัด part
มันไม่แหลก
ตัด part เพียงเท่านี้ก่อน ตัด
อ่ะ
จอนเดี๋ยวตัดจอน
อ๋อตัดก่อนนะ
ใช่ ตัดจอน เอื้อ time out โอเค ก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะ
<laughs>
เน็ตดีจริงๆเลยออย
อืมใช่ ก็บอกให้ผู้เปิดกูก็ไม่เปิด
โอ้โห ดูเน็ตเรา
อู้แหลกแหลกแหลก <laughs> เน็ตกูไม่มีสักขีด
โคตรโหด เลเวล5 พวกเราต้องห้ามตายออย
โอ้แหลกแหลกแหลก ห้ามตายเลยเหรอ กูมันมี achievement หนึ่งต้องทำไอ้นี่ด้วยนะแอปเปิลทอง
ทำอะไร ใช่ ช่างมันดิ
เอนชาน
เราก็ทำฟาร์มทองมาดิ
เออว่ะ เราไปขุดหินมา
ตอนนี้ออย ได้ตัดไม้มาเยอะป่ะ
โคตร
ออยทำไรอ่ะ
ในกล้องนะ
โอเค
งั้นอยู่ในบ้านนี้ก็สักพักหนึ่งแล้วกันโอเคป่ะ
โอเคดีไหมเนี่ย
<laughs> โอเคก็ได้ดูนะเฮ้ยบูเราเจอเหล็ก
เย่พวกเรารวยแล้ว
อือหือเจอเหล็กไม่กี่ก้อนเอง
แม่ง ลงไปลึกเจอแต่ถ่าน
อืมก็ดีเนี่ย เอิ่ม
<laughs>
โอเคเดี๋ยวเราไปค้าเนี่ย
โอ้มันมืดแล้วเราต้องปักไฟหน้าบ้านก่อน
ยังไม่มืดเลยเนี่ยใกล้ใกล้แล้วล่ะ
อ๋อ
จุดจุดจุด จุดจุด
โอเคถ่านเอ้ยไฟหมดแล้ว ออยเอาสเต็กไปกิน
เรายังไม่หิว
เราหิว
ในเกมเอ้ยในนี่
อ๋อในชีวิตจริง
ชีวิตจริง
แต่เราหิวทั้งชีวิตจริงแล้วก็ในเกม
<laughs>
<laughs>
เออเออเออ
ออยทำเป็นสแลบสิ มันดีกว่านี่
ก็นี่ไงสแลบ
อ๋อ
เนี่ยมันบักแสงนะ เอ้ยกูมันมีรูมันมีรู
หืม
ระวังเราวางมานี่ไงมีรู
กูดสิครับรออะไรล่ะ
อือหือแหลกมากเลย อือหือแหลก
ไม่ฮะ
ปู ปู ไฟในบ้านในบ้าน ปักด้วย สติ๊กมาหน่อย มาเผาเหล็กดิปู
เราไม่มีเหล็ก
ไม่ <laughs> เอ้ยเออเอาถ่านไปเผาเหล็ก
ครับดาบครับดาบ พวกเราต้องเตรียมตัว
เก็บตัว อู้แหลกแหลก
อืมนั่นแหละ
ของก็โคตรดีเลย
เดี๋ยวคราฟดาบให้ อ่ะเอาดาบไป แต่ออยถ้าเกิดเราคราฟดาบให้ออยออยก็ยังไม่ได้ achievement
อืมพอคาบเองดีกว่า
เราเป็นของสำรอง
มันไม่ได้ตั้งแต่ให้เองให้ที่ขุดแล้วแหละ
นั่นแหละ <laughs>
ตั้งแต่เรายังไม่ได้คาบตัวคาบเลยเนี่ย
ออยก็ไปคราฟที่ขุดหินแล้วก็ออยก็คราฟที่ขุดเหล็กดิ มันได้นะ
อืมรู้ อืม
อือหือ
อืม เออ อะไรต่อวะ อ๋อ ครับที่ขุดแล้วก็ดาบ เอามาให้หมดแล้วก็ครับประตู
โอ้สวัสดีซอมบี้ฉันคิดถึงนายเขาบอกว่าขวานมันดีกว่าใช่ปะ มัน damage แรงกว่าดาบ นั่นแหละ
หรอ
เออ
ไม่รู้
ขวาน damage 9ดาบ damage 5งอโอ้โห เดี๋ยวทำให้
ลบ
บิน
โอ้โหประตู
งอได้แล้ว
โคตรไฮเทคอ่ะ
ซอมบี้มา
โอ้ อ่ะ โอ้ ไม่มีอะไร
เอาลอยครับเสร็จแล้ว
เราว่าเราเอาหินหาย อ้าว ไอ้หยิบที่ขุดนี่มาทำไมแหลกอ่ะเซิร์ฟมันแหลกอ่ะ บอกให้ภูเปิดกูก็ไม่เปิด
ออยพูดมากี่ครั้งแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไร ช่างมันเถอะ พูดมาประมาณ100 ครั้งแล้ว วู้แหลกแหลกแหลก ได้มาละไอ้ได้ดาว เออภูเราลืมว่ามันต้องคับ เพราะว่าลืมว่า โอ้โห ขวานหิน damage 9เลยเหรอ
ก็ใช่ไง เอื้อระเบิด
โอ้โห เยอะกว่าดาบเหล็กอะคิดดูดิ
ก็ใช่ไง เอื้อตายไป
ภูเป็นคนบอกเองนะห้ามตาย
เราเป็นสายบู๊ไง
โอ้โหบูไอ้บูด้วยนะ เออ โอ้โหชัดเจนชัดเจน
<laughs>
แปะ แล้วก็ แปะ อ้าวกูราคาที่ขุดหินมาทำไมวะเนี่ย
เออตายสักที
hot pepper แล้วก็ฟาร์ม
ออยเราขอดินหน่อยดิ
hot pepper บ้านใคร
ออยเราขอดินหน่อย
ฮะ ดินอยู่ไหน
อืมไม่รู้
เราไม่มี เราอยากเล่นเซิร์ฟ mod มากกว่าเซิร์ฟอันนี้นะ
เซิร์ฟ mod
แต่เล่น Let's Play ก่อน ไป <laughs> เออเราจะคราฟอะไรวะ อ๋อ อะไรวะ
อืมอ่ะอันนั้นแหละ
เดี๋ยวดูอาชิมเมนก่อนอ๋อ
อืมเราเจอถ้ำอีกแล้วไม่ใช่ถ้ำนี่หว่า
เออ ไหน
บ่อน้ำ
ตะมง อือหือ
เฮ้ ย
ชัดเจน แล้วถ้าเราครับไปเนี่ย
หืม
ครับขวานเหล็กอ่ะมันจะดีกว่าหรือเปล่าวะ
ขวานเหล็กแต่ว่ามันจะ นี่นะมันจะตีช้านะ
ขวานหินตีเร็วกว่าว่างั้น
ใช่ ได้น่าจะใช่น่าจะใช่
ขอไปบู๊กับซอมบี้บ้างดิ
โอ้ จะตายแล้ว
โอ้โหตกใจ ตกใจซอมบี้นี่ เออ โอ้โห
ไงบ้าง
กูมันช้าเหมือนกันเลยขวานแต่ดาบเร็วกว่า
ใช่ไงดาบเร็วกว่า
มือเร็วกว่าว่ะ
เฮ้ย โอเคเราอุดเสร็จแล้ว อุดตรงระเบิดได้แล้ว
อุ้ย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 จะตายจะตายเออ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 
ขวานเอาไว้ตีวัว
เรามาตี spider
อืม
แหลกว่ะ
อืม ขออาหารหน่อย
ในกล่อง
จะตายแล้ว
ในมือแล้วล่ะ
อยู่ในมือเราเหมือนกัน
<laughs>
หมดแล้ว
อ๋อเรารู้แล้วว่าเราจะทำอะไรคิดตั้งนาน
ทำอะไร
<laughs> ทำฟาร์มอ้าว
อ๋อ
เราจะทำจอบไปทำใน ช่องค้าของตัวเอง โคตรพิเรน โอ้โห
ออยเราค้างอย่างเงี้ย
<laughs> เน็ตโคตรดีเลยเรา บอกเลยเข้ามาตอนไหนวะ
สวัสดีครับวันนี้ผมมาอยู่กับ <laughs> เราเข้ามาตอนไหนไม่รู้เหมือนกัน
อุ้ยอุ้ยไอ้แค่ speed เร็วกว่านะเนี่ย
แต่มันไม่มี damage ไม่ใช่เหรอ
มี
damage เท่าไหร่
damage 2 speed อะ damage 2ไม่เชื่อบูลองดูดิ
แต่ในอดีตมันไม่มี damage นะ เฮ้ย damage 1 damage 1ความเร็ว2
<laughs> ถ้าตีเร็วอะ2
ขวาน 0.8
อุ้ยอะ Attack สองอ๋อ
โอเค เช้ายัง
เช้าแล้ว
เช้าแล้วได้เวลาตัด part ได้เวลาตัด part แล้ว ตัด
ตัดเลย
EP ตัด episode เฮ้ยสวัสดีหมูน้อย
กูอย่าฆ่าหมู
หมูเป็นเพื่อนเราสวัสดี skeleton
เก็บไปเลี้ยงเก็บไปเลี้ยง
เออ จะตาย
เราจะไม่เสกของนะ
เราจะตายแล้ว อย่าเสกของออย
เราจะไม่เสกของ
โอเค ได้มา3แล้ว
ฟูซีเขียนไงวะ
อ๋อ อย่าเสกของได้ป่ะขอร้อง
เราไม่ได้เสกไงเราแค่ เกือบจะเสกแล้ว
โอเค เช้าแล้ว เช้าแล้วอยู่ไหน เช้าพระอาทิตย์หาย อ๋อ อยู่นู่น เช้าแล้ว
กูถ้าเราตายไปแล้ว
โอเค โอเค ออย จะ part เพียง1วิ บาย
เท่านี้นะครับบายบายเย่เย่
บ๊ายบาย เจอกัน part 2
กดซับด้วยนะครับเบื่อ
ไม่
เราเกิดไหนวะเนี่ยภู